Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดยยูโรเค้กสกอตเพียวเร่น้ำเบอร์รี่สกัดเข้มข้นผสมวิตามิน อาราบัสชิลคัพกาแฟดริปพร้อมดื่ม ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
มาครับ มาสนุกกันต่อ Hollywood Game Night Thailand เกมโชว์ที่รวบรวมคนดังมาแข่งขันเรื่องราวของวงการบันเทิงเพื่อ 2 ท่านนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณออฟหรือคุณแบงค์นะครับ กับเงิน 100,000 บาท
อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจให้มันหลับต่อไป
อย่าไปสนใจนะ โอเคเราอย่างนั้น
เฮ้ย เดี๋ยว
<laughs> คุณมะตูม
สนใจหน่อย เจ็บซี่โครง
เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นมะตูม
มันรู้สึกแบบง่วงนอนไม่กระปรี้กระเปร่าไม่สดชื่นเลยอ่ะ
เอา
ไม่มีใครเอาอะไรมาให้ดื่มเลยเรารู้สึกแบบโอ๊ยจะหลับแล้ว
จังหวะดีมาก ๆ ครับ เพราะว่าเกมนี้สนับสนุนโดยกาแฟอาราบัสชิลครับ กาแฟดริปพร้อมดื่มในเกมโอบอุ้มอื่น
โอ๊ ย
เอาแหละในเมื่อคุณรู้สึกง่วงนอนเหลือเกินมันช่างเป็นจังหวะชีวิตผมบอกให้เพราะว่ากาแฟอาราบัสชิลคัพเนี่ยนะครับเขาใช้กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้ 100% จากบราซิล ผมอยากให้ทุกคนได้ลองเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นโจเซฟคริสโตเฟอร์ช่วยเอาอาราบัสมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆผมหน่อยสิ
โอ๊ย มาจริงเหรอเนี่ยไม่ลืมเลยเนี่ยจะร้องไห้แล้วนะ
เชิญดื่มกันตามสบายเลยนะครับเขาดริปมาให้แบบพร้อมดื่มเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดแช่เย็นมาแบบนี้เนี่ยนะครับยิ่งดื่มแล้วก็ยิ่งสดชื่นเลือกตามรสชาติชอบแบบไหนเลือกได้เลยอย่างสายเข้มๆก็อาจจะต้องแบบเอสเปรสโซ่นะครับสายละมุนแนะนำว่าลาเต้ถ้าสายเท่ๆ cool ๆแบบผมนี่ก็ต้องแบบมอคค่าหรือว่าถ้าสายหวานก็ต้องคาราเมลมากิอาโต้แนะนำจริงผมบอกเลยนะครับว่ารสชาติหอมละมุนเหมือนมีบาริสต้ามาชงให้ดื่มกันถึงที่เลยทีเดียว
โอ้ ดีจริงๆเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห พอได้มอคค่าเท่านั้นแหละเพราะคุณเอ้ย
เอาเหี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่นะ
เอา
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หยุด
อะไรเตรียมกันไว้นี่อะไร
หยุด อีพวกกินแรงเพื่อน
ไม่เรา ดื่มกาแฟอย่างมีคลาส
ผมเอาเวลาทุกอย่างกิน เพราะว่าผมหยุดไม่ได้เพราะมันอร่อย โอ้โห ไม่มีแม้กระทั่งเวลาไปเต้นแรงเต้นแก่งพวกคุณ ผมกินจนหมดครับผม
โอ้ ตอนนี้เราสดชื่นกันหมดเรียบร้อย ถ้าอย่างนั้นเรามาแข่งขันกันเลยนะครับ โอบอุ้มอึดนั่นเอง วิธีการจะมีตัวแทนของทีมนี้1คนทีมนี้1 คนที่เป็นชายฉกรรจ์ที่สามารถถือลูกบอลได้
ครับ
ถ้าตอบผิดมันจะบวกลูกบอลไปเรื่อยๆลูกบอลมีหลายแบบหลายขนาดเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เลือกใครครับ
ชิปปี้ครับ
ชายชะกัน
ชาย
ชายชะกันรายการ
แล้วพี่บอลค่ะ
ใครบอลนะ
หรือจะให้หนูลองถือดูก็ได้นะแต่หนูไม่รู้หนูได้ถือ
ฝั่งนี้เป็นบอลครับ ฝั่งนี้เป็นใครครับ คุณเค้กคุณบอลครับเชิญประจำตำแหน่งของคุณเลย
ได้ครับพี่แบงค์
สู้ค่ะ
นักกีฬาทั้งคู่เพราะฉะนั้นก็จะถือบอลได้ง่ายมาก
ครับอ๋อไม่ใช่ตรงนี้
ตำแหน่งตรงนู้นครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
นะฮะ อ่ะเอาลูกบอลออกมา
โอ้ยจิ๊บจิ๊บสบาย
อันนี้คือถือก่อนเลย
ถือกันไปจากตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับผมจะไม่ให้คุณทำลูกบอลหล่นเลยสักลูกเดียวใครทำหล่นแพ้ทันทีนะฮะเราจะขึ้นภาพขึ้นมาตรงนี้นะฮะ จะเห็นหน้าดาราที่เป็นเพื่อนเรา คุณจะต้องตอบชื่อจริง คำเชื่อมและก็คำตอบที่ถูกต้อง ถ้ารู้กดครับชิปปี้กับมะตูมเจอกันมา
ชิปปี้สู้เขาชิปปี้สู้เขา
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อน
มั่นใจแล้วเรากดเลย นี่คือลูกต่อไปที่คุณต้องถือ
ลูกบอลอย่างเดียว
เฮ้ย อะไร
ก็ต้องเช็คว่าลูกบอลมันมีอะไรถ่วงไว้หรือเปล่าจะมาแกล้งฝั่งเราหรือเปล่า
นี่เขาสามารถปล่อยมือแล้วลูกบอลอยู่กับที่ได้
เฮ้ยจริงเหรอ มันทำยังไงเนี่ย
พร้อมนะ โอบอุ้มอึดของคุณทั้งสองก็คือท่านนี้ครับใคร กดแล้วฮะชิปปี้กดได้ก่อนครับชิปปี้ตอบมาเลย
ออยธนาทาลิปสติกค่ะ
ออยธนาทาลิปสติกค่ะกรรมการใช้เบา ถูกต้อง
กดไม่เห็นทันไม่เห็น
แพ้ใครไม่แพ้แพ้ชิปปี้
เฮ้ยปั้นจัดพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงหรอ
ก็เนี่ยมันอ้องสุดในรายการแล้ว
ไม่เขาได้อยู่นะโดยไม่ต้องมีใครบอกเขาเราอยากให้น้องโชว์ศักยภาพเพราะเรารักน้องมากเรารู้ว่าน้องเนี่ยเก่งกว่าที่คุณสบประมาทไว้
เอาด่ากูอีกกูซวยอีกแล้ว
คุณมะตูมครับคุณจะต้องเอาลูกบอลนี้ไปวางไว้บนตัวของคุณเค้กโดยที่คุณเค้กไม่ได้ทำหล่นครับ
ลูกบอลลูกบอล
มะตูมรู้เปล่าว่า พี่บอกให้แล้วผู้ชายทุกคนเห็นมึงอุ้มแบบนั้นอะกลัวเลยแหละ
เรียบร้อยไป
ไม่ใช่เค้กโอ้โหตายแล้ว อยู่กับเค้กครับอย่าให้หล่นนะอย่าให้หล่นนะเอาไง จักรแล้ได้
ไม่เอาสองลูกซ้อนข้างล่างเอ๊ะได้หรอ ได้หรอผมมันมาอีกนะ
ผมผิดหวังพอแล้วพี่
ผมผิดหวังมาพอแล้ว
สภาพอย่างกูมึงควรหวังอะไรด้วยเหรอวะ
คู่ต่อไปครับคุณปั้นจันคุณแคร์ครับ เจอกัน
กดไว้ก่อน
ใช่
อย่าออมกันเลยนะกดเลยนะฮะ ลูกต่อไปของเราออกมาแล้ว
ให้ได้นะพี่ให้ได้นะ ไอ้ลูกนี้มันสั่นด้วยนะพี่เอาให้ได้นะ
ต้องเอาให้ได้นะลูกนี้มันสั่นนะเนี่ยพร้อม โอบอุ้มอื่นของคุณทั้งสองคือคนนี้ครับ กดแล้วครับแคร์ได้ครับ
พรทิพย์ ดิฟ
หมดเวลา
พรทิพย์
พรทิพย์ดิฟอะไรนะ
หมดเวลา
กาแฟ
กรรมการให้เปล่า ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ตอบ
เอพรทิพย์ดริป กาแฟ
เอพรทิพย์ดริปกาแฟ เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ตอนแรกเขาไปค็อกเทลด้วยนะเกือบไปแล้วเครื่องดื่มที่ชงโดยบาริสต้า
บอกกาแฟไปแล้วไม่ทันเหรอคะ
ไม่ทันแต่กี้ไม่ทัน
คุณยังสงสัยอยู่ไง
มันหมดเวลาก่อนเพราะฉะนั้นคุณจะได้ลูกบอลที่สั่นได้
อุ้ยมันสั่นจริงๆอะให้แคร์วาง
แคร์วาง
มือไหม หรือว่าตรงนี้
เอานี้ดีกว่าพี่ ตรงนี้
เฮ้ย
สั่นแล้วนะ แล้วเขาทำอะไรไม่ได้ด้วยอ่ะคู่ต่อไปครับ
ทำไมทีมเราเกะกะ
หัวหน้ากับหัวหน้าเจอกันครับคุณอ๊อฟคุณแบงค์ครับ เตรียมตัวนะครับ
เฮ้ยบอลไม่ต้องทำอะไรเลยบอลยืนเฉยๆอะ
ชิลมากสองลูก
เฮ้ยมันเพลินดีเหมือนกันนะพี่สั่นๆเนี่ย
อย่าทำให้หล่นนะ
อยากส่งมาบ้างอยาก
ลูกบอลลูกต่อไปจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ โอเคเป็นลูกบาส โอบอุ้มอึดของคุณทั้งสองคือท่านนี้ครับ กดแล้วครับคุณแบงค์
ชนะกันพัน เบคอน
ชนะกันพันเบคอนใช่หรือเปล่ากรรมการ ถูกต้องเอาแล้วเป็นโอกาสนะครับผมลูกบอลนี้นะครับ
ก็ยังโอเคนะ
เชิญเลือกตามสบายครับ
เอาออกข้างบนดีกว่าครับ
โอ้ยากจังเลยยากโอ้ยากมากเลยบอล
ขออีกสักสองลูกดีกว่า
ขออีก2ลูกครับ
ล้อเล่นพี่
คู่ต่อไปครับชิปปี้มาตูมอีกแล้วครับเชิญ
เอาล่ะรอบนี้พี่ขออนุญาตไม่ออมแล้วนะ
เอาแล้ว
ชิปปี้สู้เขาชิปปี้สู้เขา
แล้วลูกสั่นด้วยครับ แล้วในระหว่างที่เราเล่นกันไปอย่างเต็มที่ไม่มีใครสนใจเค้กเลยนะตอนนี้เค้กเหนื่อยมาก พร้อมโอบอุ้มอึดของคุณทั้งสองคือท่านนี้ครับ กดแล้วครับ มะตูมได้ครับ
มนทนบนลักยม
มนทน
ไอ้กุมารมนทนบนกุมาร
มนทนบนกุมารได้หรือเปล่าครับ ได้ เอาแล้ว ชิปปี้เอาให้บอลเลย
ครับ
โอ้ยากจังเลยสี่ลูก
พี่อย่าพูดเยอะ
มันเข้ากับชุดหนูอะ
แต่นี่ลูกเล็ก
พี่ฝากถือไว้ก่อนได้ไหม โอเคอันนี้
ทำให้มันดูยากหน่อยทำให้มันดูยากหน่อยบอล ไม่ยากเลยไอ้บอลถือชิว
ปั้นจันกับแคปั้นจันกับแคมาเลย
รอบนี้หนูต้องได้แล้วแหละ
พร้อมนะ โอบอุ้มอึดของคุณทั้งสอง
โอ้โห ตายพี่เอาให้ได้นะอันนี้เรื่องใหญ่ละ
พี่ลูกใหญ่แล้วนะพร้อมคือ
ยัง
คือท่านนี้ครับ
พานุเดชดุกพานุเดช ซุปเปอร์แมนในประเทศซุปเปอร์แมนดุกพานุเดชในประเทศซุปเปอร์แมน
พานุเดชในประเทศซุปเปอร์แมนใช่หรือเปล่า ถูกต้อง ไม่แน่ไม่แน่เค้กอาจจะไม่หล่นก็ได้อาแคร์
มาดิมา
เค้กไหวไหมลูก
เลี้ยงให้ดี
ไหวพี่
แคร์เอาบอลออกเปล่า
ไหวปะ
ได้พี่ได้มาดิ
ได้ไหม
ได้
เอานี้คำไว้นิดนึง
ผมไม่ยอมแพ้หรอก
มึงลองกดปุ่มสวิตช์ปิดหยุดบอลสั่นดิ
ได้มาดิ
โอเคต่อเอาแบงค์มาเร็วอย่าโดนเขานะพร้อมโอบอุ้มมือของคุณทั้งสองคือภาพนี้ ใคร ก่อนแล้วเอาแบงค์
ชื่ออะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เร็ว
หมดเวลา
หนูตอบได้นะ
หมดเวลาคุณตอบได้
นพพลป้นบิกินี่
นพพลบนบิกินี่ใช้ปากกรรมการ
ไม่อย่าพึ่ง
ถูกต้อง อีกแผ่นหนึ่ง
ตายแล้ว
นี่หนีบแขนมาหนีบแขนมา อย่าพึ่งใจเย็นนะ
ไม่ยอม
มาหนึ่ง
เค้กวางก็ได้เค้กวางก็ได้
หมดจบเกม นิดเดียวเท่านั้นครับ โอเคป่ะเค้กเหนื่อยเลยอ่ะบอกเลยว่าอุ้มอยู่คนเดียวเลยนะครับสั่นก็สั่นนะฮะตอนนี้ทีมของคุณออฟเนี่ยนำไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าโบนัสได้ไปอีก5คะแนนเพราะฉะนั้นตอนนี้นำอยู่18-11 คะแนน และหัวหน้าทีม ฝั่งนี้ก็เป็นผู้ชนะไปนะครับผมคุณออฟครับเชิญตรงนี้ครับ ผมมีของพิเศษให้กับคุณ สำหรับหัวหน้าทีมที่ชนะในเกมนี้ของรางวัลน่ารักน่ารักมาให้แล้วเอาออกมาเลย นะครับนี่เลยครับกาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มมอบให้คุณหมดนี่เลย ยินดีด้วยนะครับอ้าวแต่คุณแบงค์ไม่ต้องเสียใจมาทางนี้ฮะมายืนข้างๆผมนี่ผมก็มี gift set จากกาแฟอาราบัสชิลครับมามอบให้เหมือนกันเอา gift set ออกมา เชิญรับไปเลยครับขอแสดงความยินดีด้วย ยังไม่จบเพียงเท่านี้เกมหน้าผมบอกเลยว่าต้องเอาภาพทั้งหลายมารวมกันเป็นชื่อดาราให้ได้ซุปตามาเป็นภาพจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
เกมโอบอุ้มอึดนะคะ เราก็เลยเลิกคนชื่อบอลนะคะ ออกไปถือบอลแล้วก็เป็นผู้ชายที่แบบกำยำแข็งแรงมากนะคะสำหรับเกมนี้เราก็ชนะใสๆค่ะ เพราะว่าลูกทีมเรานั้นเก่งและมีคุณภาพทุกคนค่ะ